ครับ Scoopy-i ไฟเลี้ยวแยกนะครับ สกูถอดหัวเทียนมา ลูกค้าบอกขี่ไปแล้วมันดับนะ ดับก็ จอดทิ้งไว้นานแล้วเนี่ย บอกไม่ติดแล้วก็ไม่ได้เอามา เพิ่งจะ ยูกันมาให้ดูนะ ก็เช็คดู พอถอดหัวเทียนมาก็พอ พอสตาร์ทปุ๊บ น้ำมันพุ่งออกมาจาก ในเสื้อสูบนะ จากรูปากหัวเทียนเนี่ย ก็ทำความสะอาด เอาปืนลมเป่าน้ำมันออกมาเรียบร้อยแล้วก็มาเช็ค หัวฉีดดูนะครับ เดี๋ยว จะเปิดให้ดูนะ ครับนี่นะครับ พอปั๊ม หัวฉีดเนี่ยน่าจะรั่วนะครับเนี่ย เพราะว่ามันท่วมนะครับเนี่ย มันฉีดตลอดเลยเนี่ย จริงมันต้องหยุดนะ ฉีดตลอดเลย พอเปิดสวิตช์ปุ๊บ ฉีด ฉีดไม่หยุดเลยนะ เรามาดูกันว่าเป็นที่หัวฉีดหรือเป็นด้วยระบบอะไร ครับได้หัวฉีดตัวนี้ตัวเก่านะ ตัวเก่าที่รั่วนะครับ พอเปิด สวิตช์กุญแจแล้วก็พุ่งตลอด พุ่งเป็นฝอยตลอดเลยนะ ตัวเป็นตัวนี้นะ ก็เป็น หัวฉีดตัวยาวเขี้ยวในนะครับ ครับเป็นนี่นะครับ หัวฉีดตัวยาวเขี้ยวใน ครับก็น่าจะเหมือนนะ เทียบดูแล้วเขี้ยวใน ครับเดี๋ยวจะลองไล่ไล่น้ำมันนะสีเสียบหัวฉีดเขี้ยวเข้าไปแล้วนะ จะไล่น้ำมันสิ่งสกปรกในสายให้ออก ครับ ครับ เสียบ หัวฉีดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองเปิดสวิตช์กุญแจนะว่ามันจะพุ่งหรือเปล่า ครับไม่ออกแล้วนะ ครับ น้ำมัน หัวฉีดหัวเดิมเนี่ยมันพุ่งเป็นฝอยออกตอนเหมือนเราตอนสตาร์ทรถเลย ลองมาสตาร์ทดูแล้วหัวหัวฉีดจะเปิดหรือเปล่านะ ครับใช้ได้นะครับ หัวฉีดไม่มีรั่วนะครับ ก็ฉีดน้ำมันออกมาเป็นฝอยปกติ เดี๋ยวลองประกอบเข้าไปดูที่ว่า จะเกี่ยวไหมนะ แต่อันนี้มันรั่วแน่นอนนะครับ เปิดสวิตช์แล้วไหลท่วมเข้าไปในเสื้อเลย หัวเนี้ย หัวเดิมเนี่ย ครับประกอบ หัวฉีดเข้าไปเรียบร้อย มาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่า จะตรงอาการหรือเปล่านะ มาสตาร์ทนะครับ ติดนะครับ ไอ้น้ำมัน เบนซินที่หัวฉีดมัน ทะลุหัวฉีดรั่วนะครับเต็มเสื้อเลยเนี่ยน่าจะเต็มท่อเลยนะ นี่นะครับ ดับเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมมีควันน้ำมันออกเลย ครับติดแล้วเอ๊ะทำไมถึงถึงมีควันนะนะน้ำมัน น่าจะน้ำมันเบนซินน่าจะเข้ามาอยู่ ใน น้ำมันเครื่องนะเต็มเลยนะครับเนี่ย ถึงนี่เลยเดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับว่ามันใช่น้ำมันเบนซินเข้ามาผสมหรือเปล่าหรือว่า แต่มันมีควันออกท่อนะว่าเอ๊ะทำไมจึงก็ชะงนแล้วก็เลยลองลองมาเปิดดูแต่มันก็น่าจะ เข้ามาได้อะนะ เอ่อน้ำมันเครื่องเยอะนะครับ น้ำมันเครื่องเต็มเลย ถึงรูบนเลยนะ ไม่รู้ว่าผสมเบนซินหรือว่าเขาเจ้าของเห็นไม่ติดก็เลยเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเยอะ ว่าติดแล้วมีควันเลยนะ ถ่ายออกแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เลย ครับหลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องออก ไม่มีแล้วนะครับคู่นี้น้ำมันขึ้นมาเต็มนี้เลยอ่ะก็ กันไม่อยู่นะเข้าไปถึงห้องเผาไหม้เลยเอ๊ะทำไมมีควัน แต่ก็เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับ